อันนี้ก็จะเป็น Jazz Bass ห้า สายนะคะ จะเป็นสีแบบ matching head ด้วย อันนี้ก็คือสี Sonic Blue ค่ะ ด้วยธรรมชาติของตัวที่เป็นคอเผาเนี่ย มันก็จะเด่นในเรื่องของย่าน mid low สำหรับ Jazz Bass รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีทั้งแบบสี่สาย ห้า สาย มีทั้งแบบคอดำคอขาว แล้วก็มีหลากสีมากเลย สามารถเข้ามาเลือกชมได้ที่เว็บไซต์ หรือจะเข้ามาลองตัวจริงได้ที่ร้าน iGuitar Fortune ชั้นสามสวัสดีค่ะ วันนี้อยู่กับบุ๊กนะคะ และวันนี้บุ๊กก็อยู่กับ Bass Paul Ray Classic Plus J ไฟว์ Active Roasted ค่ะ เบสที่บุ๊กถืออยู่ตอนนี้นะคะ อันนี้ก็จะเป็น Jazz Bass ห้า สายนะคะ จะเป็นสีแบบ matching head ด้วย อันนี้ก็คือสี Sonic Blue ค่ะ เดี๋ยวเราไปดู Spec คร่าวๆกันเลย เริ่มจาก body นะคะ อันนี้จะเป็นไม้ poplar ค่ะ อันนี้จะเป็น Pick Up แบบทรงแจ๊สนะคะ สอง ตำแหน่ง Bridge อันนี้จะเป็นของ Wilkinson นะคะ รุ่น ดับเบิลยู โอ บี ห้าสิบเอ็ด ค่ะ ในส่วนของชุด Control ตรงนี้ก็จะมี หนึ่ง Volume หนึ่ง Balance แล้วก็จะเป็นชุด Band อี คิว สาม อันนะคะ มีแหลมกลาง แล้วก็เสียงเบสค่ะ ในส่วนของ pickguard อันนี้ก็จะเป็นสี Turquoise สาม ชั้นนะคะ เป็นกระแดง มาที่คอกันนะคะ คออันนี้ก็จะเป็นคอ Roasted Maple นะคะ ส่วน fretboard อันนี้ก็จะเป็น Rosewood ค่ะ มีทั้งหมด ยี่สิบ fret Radius สิบหก นะคะ Inlay ก็จะเป็นแบบบล็อกนี่ ลูกบิดของเราก็จะเป็น Open Gear นะคะ แบบ Vintage ค่ะ เราไปฟังเสียงกันเลย หลังจากที่เราได้ฟังเสียงกันไปเรียบร้อยแล้วนะคะ ส่วนตัวเนี่ยบุ๊กก็จะรู้สึกว่าด้วยธรรมชาติของตัวที่เป็นคอเผาเนี่ยมันก็จะเด่นในเรื่องของย่าน mid low ใช่ไหมคะ ทีนี้ถ้าเกิดสมมติว่าเรา boost ตัว mid เพิ่มขึ้นไปอีกเนี่ยมันก็จะได้เนื้อเสียงที่ค่อนข้างชัดเจน ไม่ไม่หลบไปข้างหลังจนเกินไป หรือว่าไม่เด่นมาถึงข้างหน้าจนมากเกินไป คือก็จะอยู่ในระดับที่รู้สึกฟังเราได้เนื้อเต็มอิ่มพอดีค่ะ เดี๋ยวบุ๊กลองยกตัวอย่างให้ดูนะคะ อันนี้คือปรับแบบปกติเลยค่ะ ทีนี้บุ๊กก็ boost ย่าน mid ขึ้นมานะคะ เราก็จะได้ยินแบบชัดเจนมากๆเลยว่าเสียงเนี่ยมีความหนาขึ้นชัดเจนขึ้นด้วยค่ะ เดี๋ยวบุ๊กจะลองอีกตัวอย่างหนึ่งนะคะ บุ๊กจะลอง pan pickup ไปด้าน bridge นะคะ แล้วก็จะเพิ่มเสียงกลางขึ้นมานิดนึง แล้วก็เพิ่มด้านแหลมด้วยค่ะ แล้วบุ๊กก็จะลองปรับแบบเหมือนเดิมนะคะ เราก็จะได้ยินอย่างชัดเจนเลยนะคะว่าถ้าเกิดสมมติว่าเราไม่ได้ pan pickup ไปด้าน bridge ไม่ได้ boost กลาง ไม่ได้ boost แหลมเนี่ยเสียงมันก็อืมว่าฟังก็ดูดี แต่ว่าถ้าเกิดเราทำปั๊บเนี่ยเราจะรู้สึกว่า slap เนี่ยโน้ตมันจะได้เป็นตัวมากขึ้น ฟังเราชัดเจนไม่นัวนัวนะคะสำหรับ Jazz Bass รุ่นนี้นะคะ ก็จะมีทั้งแบบสี่สาย ห้า สาย มีทั้งแบบคอดำคอขาว แล้วก็มีหลากสีมากเลย อย่างตัวที่บุ๊กเล่นไปเมื่อต้นคลิป อันนั้นก็จะเป็นสีแบบ matching head นะคะ ส่วนอันนี้ก็จะเป็นแบบคอเผา หรือว่าเราก็จะมีแบบคอขาวเหมือนกันนะคะ ตัวนี้ที่บุ๊กถืออยู่ก็จะเป็นสี Shell Pink สำหรับใครที่ชอบสีหวานๆก็สามารถเข้ามาเลือกชมได้ที่เว็บไซต์ หรือจะเข้ามาลองตัวจริงได้ที่ร้าน iGuitar Fortune ชั้น สาม ค่ะ ก่อนจากกันวันนี้อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด subscribe ช่องด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ